สวัสดีครับ มาพ้อกันช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้ งานเข้าแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าเปิด ล้างค่าแค่ล้างรถไถนะครับนี่ <laughs> นะครับ เตรียมส่งให้เพิ่นนะครับมื้ออื่น วันนี้ก็ ล้าง
ครับผมอาจจะเริ่มซับครับ
ทำความสะอาดให้เพิ่นนะครับ นักคนแล้วแล้วนะครับ ครับ ล้าง ถูอย่างดี ตั้งแต่เมียยังบ่ถูดีปานนี้เพิ่นว่า
ทักแล้ว
<laughs> อ่า นะครับฉีดนะครับปั๊มตัวนี้ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม ของแถมให้ลูกค้าเลยครับใส่ดีอยู่เด้อพี่น้อง เป็นของแถมนะครับปั๊มตัวนี้แถมให้ลูกค้านะครับ ฉีดดีนะครับ ใส่ดีอยู่ นะครับ ผู้ใดเอาปั๊มล้างรถก็ได้ตัวนี้แหละครับชุดนี้แหละถือว่าใส่ได้ดี ตัวนี้ก็จะ ฉีด ล้างทำความสะอาดให้นะครับ จากก่อนจะส่งมอบเนาะ นะครับ แล้วก็เอาไปติดสติ๊กเกอร์ให้นะครับเช็คเรียบร้อยนะครับน้ำมันของน้ำมันเครื่อง เช็คให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใส่ นะครับ ไปฮอดกะ ลงงานได้เลยบอกง่ายๆนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นฐานกะ ควรจะอัดจระบีเนี่ยจังน้อยนะครับแต่ว่าแต่ตัวรถก็คือความใส่เลย นะครับ แทนที่จะออกมาทั้งผีโอ้ย นะครับ ส่งมืออื่นนะครับ นะครับ อยากให้ทาง แฟนพันธุ์แท้คูโบต้าของเรานะครับแฟนพันธุ์แท้คูโบต้าราษีไศลนะครับได้เมืองนะครับว่า ก่อนเฮาสิส่งรถให้ลูกค้านะครับ อ่า เฮาก็ทำความสะอาดให้นะครับรถ นะครับบางเทื่อรถมันก็ ล้างดูก็บ่ได้นะครับเพราะว่า เอาเวลาเนาะไปเฮ็ดอย่างอื่น นะครับเขาจอดไว้นกมันก็ขี้ใส่บางเทื่อมันฝุ่นอยู่ใกล้ถนนฝุ่นมันก็มี เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าเลือกแล้วนะครับเราก็จะมาเฮ็ด ให้มาล้างทำความสะอาดให้คือจังซี่ล่ะครับ คือทางเซลล์อาถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ นะครับเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับของการส่งรถ ครับให้มั่นใจได้นะครับใน ทีมงานนะครับของคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญเฮา นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องส่วนรถเรื่องการดูแลรักษา นะครับ ก่อนส่งมอบ นะครับ เฮาก็เฮ็ด คือรถเจ้าของนี่แหละครับบอกตรงๆเลยล่ะ เฮ็ดให้ล้างให้คือรถเจ้าของเลย นี่คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งทางเซลล์เพิ่งมันกับไปเอามาอีกแล้วนะครับส่งมืออื่นด้วยกัน นะครับมืออื่นส่งหาคัน นะครับแต่ว่าคันเนี่ยมันจะเป็น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ รุ่นนี้แต่ว่าอุปกรณ์ใส่ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง อ่า ไอ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าคือกัน อุปกรณ์ใส่ตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าไฟครับ ไฟครับ รุ่น นะครับไฟบ่คือกันแค่นั้นเองนะครับ ไฟตัวนี้มันจะเป็น อ่าเป็นหลอดนะครับเป็นหลอดไฟแต่ว่าถ้าตัวนั้นมันจะเป็น แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟกว่ากัน นะครับ นี่แหละครับมื้ออื่น นะครับช่วงเช้า ช่วงบ่ายเมิดมื้อแท้ล่ะครับมื้ออื่น ของแจกของแถมก็ซื้อมาเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทางขนส่งเพิ่นก็ ล้างให้ทำความสะอาดให้นะครับ บางคนว่าเอ๊ะมันได้ส่งคือได้ส่งหลายใส่ขายดีแต่บ่แม่นบ่เพิ่นว่า นะครับก็ช่วงนี้ก็คือพอได้ขาย นะครับเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นอ่าผ่อนปีหน้า ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นฟรีดาวน์ก็ได้ นะครับให้ลูกค้าเลือกเอามักแบบใด อ่าซื้อ มื้อนี้ผ่อน ปีหน้าปีหกเก้าเลยนะครับปีหกแปดใส่ฟรีปีหนึ่ง นะครับแล้วก็ อ่าฟรีดาวน์ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้า อยากเลือกเอาโปรใดนะครับตรงนี้ นะครับผ่อนสูงสุดเลยนะครับแปดปีนะครับ อ่าผ่อนได้สูงสุดเลยแปดปีนะครับ แต่ว่าถ้าแปดปีแล้ว อยากต่อขึ้นไปอีกอะเฮ็ดได้คือกันนะครับเป็นสิบปีนะครับเฮ็ดได้คือกัน อ่า นะครับแต่ว่าปีที่เจ็ดนะครับปีที่เจ็ดถ้าเขามาติดต่อก็ได้นะครับขยายสัญญาออกให้เฮ็ดให้ได้หมดนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ตัดสินใจนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้ นะครับที่คูโบต้าราษีไศลเฮานี่แหละครับทางออกไปทางมหาชนะชัยเนาะหรือว่าง่ายๆว่าทาง อ่าแยกศิลาราชนะครับแยกไปอำเภอศิลาราชนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับช่องเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญ ครับหรือว่าเบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับนี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อยากให้ทาง แฟนพันธุ์แท้คูโบต้าเฮานะครับได้เห็นนะครับอ่ะ คลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี ครับ